สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาเบิ่งงานศิลป์ครับ งานศิลป์งานปั้นรูปมังกรเหลียวหลัง เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผมว่าจั่งซี้ เป็นฝีมือของผู้ต้องขังครับ ได้มาจาก เรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจั่งใดครับพี่น้อง แล้วเพิ่นว่าเอาฝุ่นเด้ฝุ่นไม้ ฝุ่นที่เขาขัดขัดขัดไม้นะ มันหลายเขาเขาเจ้าก็มา ผสมกับกาวก็มาปั้นครับ วิ โอ้โห ผมว่าวิจิตร งดงามครับ หางครับหาง โอ้ช่องนี้มืดจังหน่อย เดี๋ยวจะหมุนให้ดู หัวครับ หัวหันหน้าไปพุ่นได้นี่ เป็นจั่งใดครับ ผมว่างามแล้วครับ เพิ่นว่าอั่น บ่ถึงกับงามขั้นงามเพิ่นว่า มีงามกว่านี้อีกว่าซั่นบาดโธ่ ครับฝีมือของผู้ต้องขังครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อขอบคุณหลายๆครับ